วันนี้วันนี้แก้มือนะคะ หมูแดงไม่ใช่หมูดำเหมือนเมื่อวานแหละ วันนี้ทำข้าวผัดแล้วก็กินกับหมูแดง น้องมิวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยกว่าเมื่อวานไหมคะ
อร่อยค่ะ
วันนี้เราพามาดูนะคะ วันนี้ทำหมูแดงได้หมูแดงจริงๆด้วย เมื่อวานทำหมูแดงได้หมูดำไม่ <laughs> วันนี้เราแก้มือโดยการทำบะหมี่หมูแดงอีกวันหนึ่ง ดูเครื่องเราก่อน เครื่องเราครบนะคะ มีทั้งบะหมี่หมูแดง มีทั้งลูกชิ้นเนาะ จากผัก น้ำซุปพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ออกมาแล้วน้องหมูแดง เอาออกมาจากเตาเรียบร้อย กินอะไรอยู่คะ
น้ำม่วง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมาก
ไหนดูสิ อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงอะไรอะ มะม่วงเบา แล้วหนูไม่จิ้มเกลือเหรอ ไปจิ้มเกลือไหม
จิ้มเกลือเราเอา
จิ้มไหม จิ้มน้ำจิ้มไหมลูก
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
มันจะเผ็ดใช่ป่ะ ไหนดูสิ เขาบอกว่ากินหอมแดงช่วยได้นะช่วงเนี้ย ช่วยอะไรได้
ไปขี้ไง
ช่วยลด ลดอะไรนะ ลดหวัด แล้วก็ป้องกันโควิดได้ด้วยนะ วันๆไม่รู้ทำอะไร คานไปก็คานมา หนูทำอะไรอะลูก อ๋อ หนูเล่นรถ กินข้าวเสร็จ กินมะม่วงเสร็จ ต่อด้วยเล่น เล่นของเล่น ดูของเล่นน้องมิว
มีของเย็นด้วย
ของเล่นผู้หญิงก็จะแบบนี้นะ รถตัก มันเข้ากันเหรอลูก ทำไมตุ๊กตา ทำไมตุ๊กตามีแขนข้างเดียวน้องมิว
เอาโอ้ย แต่ว่ามันไม่มีรถลอย ต้องโป๊แบบนี้เลย
ไหนไหนโป๊ะ ไหนนะ วาง วางลงค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายเอง ตอนแรกก็มาครบนะ มีแขน มีขา มีเสื้อผ้า มิวสิกเล่นไปสักพัก เสื้อผ้าก็หาย แขนก็ไม่เหลือ อันนี้อะไรคะ
แหวน
ใช่แหวนอันนั้นปะ อะไรนะ
แหวนชา
ของรักของข้า
ใช่
ไหนโชว์ใกล้ๆหน่อย โชว์ใกล้ๆ ข้างในมันเป็นรูปอะไรวะ นี่หนูเอามาจากไหนอะ
เอามาจากกล่องชมพู
อ๋อ เป็นรูปอะไรอะคะ
เป็นลูกช้าง
ช้าง
เป็นกล่องมงกุฎอีก
น้องมิวแล้วยูนิคอร์นหนูอะ เขามีหาง มี มีอันนี้ไม่ใช่เหรอ เขาไปไหนอะ
กี่บาทคะ
วันนี้ขายอะไรอะคะแม่ค้า
ขายรถ
ขายรถ คันนี้กี่บาทคะ
สิบบาท
คันนี้สิบบาท แล้วตัวนี้ราคามาตัวนี้ราคากี่บาท
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท แพงมากเลย แพงไหมคะหนึ่งบาท
อืมก็แพง
ก็แพงนะ วันนี้ขายได้กี่บาทแล้วคะ
ได้ ได้ได้สองบาท
ได้สองบาท พอไหมลูกสองบาทพอหรือยังคะ
อืม ยังไม่พอ
ยังไม่พอ ต้องได้กี่บาทถึงจะเลิกขายวันนี้
อืมสิบบาทเอ้ยใช่
ได้สิบบาท
ห้าบาท
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อรถคันนี้ไปสิบบาทก็เลิกขายแล้วใช่ไหมคะ แล้วเลิกขายแล้วไปทำอาชีพอะไรต่อคะ
ไปทำอาชีพนักดับเพลิง
น้ำดับเพลิง โอเคค่ะ งั้นเอารถคันนี้นะคะสิบบาทใช่ไหมคะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เลยค่ะ คิดตังค์สิคะ คิดตังค์คิดยังไงเอ่ย อ๋อ โอเคสิบบาท ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ มีถุงไหมคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวถึงก็
นี่นี่ไปหาถุงมาใส่ให้เลยใช่ไหมคะ
ได้
อ๋อ เป็นถุงรักโลกร้อนด้วยเนาะ รักโลกด้วย ลดโลกร้อน ไหนคะ โอ้ ใส่พอดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ งั้นวันนี้งั้นวันนี้ลาลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มิวสิคแต่งหน้าไปไหนคะ
แต่งหน้าเพื่อความสวย
หนูอยากสวยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ให้ใครแต่งให้ล่ะ หนูแต่งเองเหรอคะ
ไม่